ครัวคุณย่าอาหารเหนือ สวัสดีเจ้า นี่วันนี้มีลำไย ช่วงนี้ลำไยออกนักเจ้า เฮามาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกั๋นดีกว่า ลูกใหญ่ๆ เนื้อหนาๆ แกะลำไยกั๋นเลยเจ้า แกะลำไย เนี่ยใจ๊ด้ามจ้อนเจ้า แกะลงไปแบบนี้ ถ้ามาอันนี้จะเจ็บเล็บเจ้า แกะแบบนี้ก่อน แกะเสร็จทุกลูกแล้วเฮาก็จะก่อยเอาไปล้าง นี่เลย ง่ายดีเจ้า ใจ๊ด้ามจ้อนเนี่ย ง่ายๆ โห มดดำนี่มันชอบลำไยขนาดเลย แกะให้ครบทุกลูกก่อนนะคะ เนื้อหนาๆ นี่เจ้า เฮาแกะเสร็จเรียบร้อยละ จะเอาไปล้างก่อน ล้างทำความสะอาดก่อนเจ้า มดดำเยอะมาก แล้วก่อยเอามาแกะเอาเม็ดในมันออก ล้างมาเรียบร้อย หัวภาพจะออกมาชัดก่อนนะคะ แกะเม็ด แกะเอาเม็ดมันออกเจ้า อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม <laughs> จริงๆ มันต้องมีมีดคว้านอะ มีดสำหรับคว้าน แต่เราไม่คว้านค่ะ เราไม่มี เราใช้แบบบ้านๆ เลย แกะเอาแต่เนื้อมันค่ะ ตรงหัวมันเนี่ยมันจะมี อาจจะมีแบบแข็งๆ อะ เอาออกเลย ตัดออกเลยนะคะ แกะเม็ดลำไยออกเรียบร้อยแล้วเจ้า ส่วนนี้ใบเตย เตรียมไว้ก่อน เนื้อหนามาก ในสวนของคุณย่าเองค่ะ เนื้อหนามาก สวยงาม เอาไปตั้งหม้อกั๋นเลยเจ้า คุณย่าจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ประมาณนี้ก่อนเจ้า พอใส่น้ำแล้ว เปิดไฟเลยเจ้า ขยับหม้อดีๆ กั๋น ขยับหม้อก่อน เอาใบเตย เอาใบเตยใส่ลงไปเจ้า น้ำนี่ถ้าเดี๋ยวบ่ปอเติมใหม่ได้ เติมเพิ่มได้นะคะ ต้องเติมเพิ่มอยู่แล้วแหละ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลประมาณสัก 1 ถ้วย 1 ถ้วย ถ้วยข้าว ถ้วยตวงเฮาเนี่ยเจ้า ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา จ๊อนเล็กๆ เนี่ยเจ้า ต้มหื้อเดือด ต้มหื้อน้ำเดือด จะได้มีกลิ่นหอมใบเตยก่อนเจ้า รอหื้อน้ำเดือดก่อน ถ้าทำนักก็เพิ่มปริมาณเจ้า เพิ่มไปได้นะคะ คุณย่าจะเพิ่มน้ำเปล่าลงไปแหมน้อยเจ้า เผื่อน้ำกะทิด้วยนะคะ เพิ่มสัดส่วนลงไป น้ำตาล เกลืออีกนิด คนหื้อเข้ากั๋นเจ้า รอให้เดือด คุณผู้ชมฮู้ก่อว่าสูตรเนี่ยง่ายมาก คุณย่าใจ๊ข้าวเหนียวตี้เฮานึ่ง ตี้เฮากิ๋นทุกวันนี้เลยเจ้า นี่เลยข้าวเหนียวนึ่ง สูตรนี้ง่ายมาก ทำง่ายง่าย อยู่หอก็ทำได้ อยู่อพาร์ตเมนต์ก็ทำได้เจ้า ใจ๊หม้อหุงข้าวทำก็ได้เน่อ ใช้หม้อหุงข้าวทำก็ได้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือด คุณย่าจะใส่กะทิลงไปบางส่วน หรือบ้านตี้เปิ้นมีมะพร้าวตี้คั้นน่ะ เขาเรียกหางกะทิ ใส่หางกะทิ เสร็จแล้วก็ชิม เพิ่มหวานอีกนิดค่ะ จิมหื้อถูกปากนะเจ้า บางคนชอบหวาน บางคนบ่ชอบหวานนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก เอาตี้ชอบเลย เพิ่มเกลือค่ะ รอให้เดือด พอกะทิเดือด ใส่ข้าวเหนียวลงไป อย่างนี้เลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปกวนเลย สูตรนี้ง่ายสุดเจ้าคุณผู้ชม เดินทางลัด เราไม่ต้องมาแช่ข้าว หรือใผตี้อยู่หอหรืออยู่อพาร์ตเมนต์ตี้บ่สะดวก ไปซื้อข้าวนึ่งมาเลยเจ้า จะ 1 กิโลหรือว่าจะครึ่งกิโล แล้วแต่สะดวกเลย คนหื้อข้าวเหนียวละลายเจ้า บี้ๆ ข้าวเหนียวหื้อมันละลายเจ้า หอม หอมมาก พอข้าวเหนียวมันละลายเสร็จแล้ว ใส่ลำไยแกะลงไปเลยค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ บ่ฮู้ว่าภาพจะเห็นชัดก่อเนี่ย แสงพอไหม แสงอาจจะไม่พอนะคะ น่ากินมาก ของคนอื่นนี่เปิ้นข้าวเหนียวนักกว่าลำไยค่ะ แต่ของคุณย่านี่ลำไยนักกว่าข้าวเหนียว เพราะเราสวนเอง <laughs> เรามีเยอะ <laughs> เรามีเยอะค่ะ ตั้งไว้แป๊บนึ่งเจ้า แป๊บนึ่ง หื้อข้าวเหนียวมันแบบ หื้อน้ำมันซึมเข้าไปในเม็ดข้าวเหนียว ไม่ให้มันแข็งอะค่ะ ต๋อนนี้เม็ดข้าวเหนียวมันยังจะแข็งๆ อยู่ ใครที่ชอบข้าวเยอะกว่านี้ก็เพิ่มข้าวได้นะคะ เพิ่มข้าวได้ หอมมาก หอมกะทิ หอมใบเตย แต่ถ้าทิ้งไว้สักแป๊บนึ่งเนี่ย ข้าวมันจะบานขึ้น เม็ดข้าวมันจะบานขึ้นเจ้า มันจะดูข้าวเยอะขึ้นนะคะ มันจะพองตั๋วขึ้น แต่ที่แน่ๆ ลำไยของเราเยอะมาก <laughs> ก่อนปิดไฟนะคะ เติมกะทิ ลงไปอีกหน่อย ปิดไฟได้เลย ก็เดี๋ยวเฮาจะตักกั๋นละเจ้า โอ้ น่ากิ๋นมาก คุณผู้ชม ระหว่างตี้รอข้าวเหนียวเปียกลำไยมันเซ็ตตั๋วเจ้า รอหื้อมันเย็นนิดนึง นี่มาดูนี่เลย ลำไยเจ้า แกะเอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาไปล้าง เดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง ล้างแล้วมาแกะเอาแต่เนื้อมันเจ้า เอาเม็ดมันออกนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น ใส่ช่องฟรีซไว้ กินได้ตลอดทั้งปี เพราะเราไม่มีตู้อบ เราก็ต้องใส่ช่องฟรีซ เอาไปล้างก่อนเจ้า นี่ล้างมาเรียบร้อย ล้างมาแล้วเจ้า เฮาก็จะมาแกะเอาเม็ดมันออก แล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุง แช่แข็งไว้ กินได้ทั้งปี แบบนี้เจ้า เดี๋ยวจะเอามาหื้อดู ตี้แจ้แข็งแล้ว นี่เลย อันนี้แจ้แข็งแล้วเจ้า อันนี้ทำตั้งแต่เมื่อวาน เข้าช่องฟรีซแช่แข็งไว้ แบบนี้เลย แกะเอาแต่เนื้อค่ะ ไม่เอาเมล็ด เราก็จะมีลำไยสดกินกันทั้งปีค่ะ แบบนี้เลย นี่เลย เต็มตะกร้านี่เลยเจ้า เยอะๆ แบบนี้เลย เก็บไว้ต้นนึ่งเจ้า คุณย่าเก็บไว้หนึ่งต้น เก็บไว้หนึ่งต้นนะคะ เอาไว้กินแล้วก็ไว้ฝากเพื่อนๆ แจกเพื่อนๆ กิน นอกนั้นก็ขาย <laughs> ขายบ่ได้ราคาหรอกเจ้า ราคาถูกมากลำไยอะ ราคาถูกถูก สงสารชาวบ้าน สงสารชาวสวนจังเลย เนี่ย เอาไปหล่อนได้โลบ่กี่บาทนะเนี่ย ก็เลยต้องเก็บไว้กิ๋นเองแบบนี้แหละเจ้า นี่เยอะแยะ รอแช่แข็ง ว่าแต่ว่าตู้เย็นจะมีปอหื้อแจกก่อ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้าวเหนียวเปียกลำไยกันเลยเจ้า คุณผู้ชม ทิ้งหื้อมันเซ็ตตั๋วแป๊บนึ่งเนี่ย จะหันว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันดูเยอะขึ้น เพราะว่าเม็ดข้าวอะมันบาน มันจะ อะไรอะ น้ำกะทิอะมันจะซึมเข้าไปในเม็ดข้าว ก็จะดูว่าข้าวเหนียวเยอะขึ้นนะคะ เมื่อปริมาณเท่าเดิมของเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทำน้ำเผื่อไว้นิดนึง หื้อน้ำมันนองๆ ไว้หน่อยนึ่งเจ้า ให้น้ำมันเยอะๆ นิดนึง พอข้าวเหนียวมันบานน่ะ มันไอเนี่ย มันก็จะดูน้ำมันจะแห้งนะคะ นี่เลย โห น่ากินมาก หอม หอมสุดๆ ขอบอก ตักตรงไหนก็มีแต่ลำไยนะคะ <laughs> เราไม่ขี้เหนียวลำไย เพราะลำไยเรามีเยอะ นี่เลย โอ้ย ตักเยอะไหมอะ นี่แบบ ใผตี้ยังบ่ได้กิ๋นข้าว แต่นี่กิ๋นถ้วยนี่ นี่จุกเลยนะเจ้า ชิม <laughs> ชิมก่อนเจ้า หอมทะลุจอ หอมทะลุจอเจ้า อร่อยสุดๆ ฝีมือเราเอง มันตึงลำเนาะ <laughs> อร่อยมากค่ะ ลำแต๊เลยอะ โอ้ ลืมเรื่องอ้วนไปก่อนเนาะ มันอร่อย กินก่อนค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวก็ผอม <laughs> เดี๋ยวค่อยผอม ไม่ใช่เดี๋ยวก็ผอม เดี๋ยวค่อยผอม กิ๋นก่อนเจ้า มันน่ากิน มันอร่อย มันหอมยั่วยวน อดใจไม่ไหวค่ะ กินเลย ลองไปทำผ่อนะเจ้า สูตรเนี่ยง่ายสุด ทุกอย่างซื้อแบบกะทิก็เป๋นกล่อง ข้าวเหนียวก็ซื้อมา ซื้อตี้เปิ้นนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เฮาบ่ต้องมานึ่งเอง สบาย ใบเตยก็หาเก็บเอาข้างบ้านเจ้า ลองไปทำตามดูนะคะ คุณผู้ชม ช่วงนี้ลำไยนักนักเจ้า ถูกตวย ทำกิ๋นเอง อร่อย อร่อย อย่าลืมนะเจ้า ฝากติดตามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยนะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า